โอ้โห
เฮ้ย
ดุม
อึจ้ะ
อิสะ
แล้วไอ้นี่จะขึ้นมา
เฮ้ยไปเปิดมาที่นี่เลย ดูหนังสือตามหนังสือไปเร็วอู้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยหยิบหนังสือ
ไอ้จิบยากจังวะ
โอ
อะไร Read the G อะไรอ่ะ
้ journal journal
I'm lying awake in bed, my neck sore from sleeping on one pillow.
น่าเลื่อนไปเฮ้ยมี เสียงด้วยเหรอ
I asked for another, but I need a doctor's order to have
ใช่
เทพจุ ง
more than one.
ไม่ต้องฟังก็ได้
My sleep medicine has worn off, and I'm once again a prisoner to my insomnia.
อะไรอ่ะ P start the video record คืออะไร
I decided I might as well start writing things down like they asked.
Start voice over
I'll get bonus points towards extra dessert
ได้ให้เล่นเสียง มั้ง อืม
อ๋อ
and something to do for now.
กด J เพื่อปิดหนังสือ
แล้ววีอ่ะ
I can hear the person in the next room snoring, people whispering, and the phone ringing at the nurse's
อื ม
เสียงมันน่ากลัวมันฮือฮือฮือตลอด
station outside.
เวลาเลยอ่ะ
I'm remembering the dream I had last night.
อย่างเงี้ยเหรออืม อืม อื
แล้วนั่นคืออะไร
ม อืม
อ๋อหยิบได้
อุ้ยไฟฉายเอามาใช้ นา น
I C เ
โอ้ยน่ากลัวขึ้นสามเท่า
สามเท่า และไอ้รูนี้มันมาจากไหน
โอ้ยมีเสียงอะไรด้วย คุณพลาดบางอย่างไป
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนลุก
ทำไมมาหาเราล่ะ
ทำไมไม่ตกใจพี่ตกใจไปอีก
<laughs> ไม่ทำไมมันมาหาเราล่ะ เราลืมอะไร เราลืมเก็บกระดาษเหรอ
ใช่แล้วจะพลาดของไปอ่ะอืม
แล้วทำไมมันลืมทำไมมันมาต้องมาเริ่มตรงนี้
น่าจะเริ่มใหม่ไงเหมือนกับยังไม่เจอ checkpoint อ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละอืม
เก็บยากจัง
มันกระจายเป็นหลายๆที่ปะ
ใช่
ในกระดาษ
อ่ะ เปิดเป็นพิธี
อืม
น้องแจนผู้กล้า
ไฟฉาย
เราจะต้องเก็บกระดาษตรงนี้ใช่ไหม
กล้าที่ช่วยเรา ใช่ใช่ แล้วมีซ้ายมืออีกปะ
อ๋อ ก็มีตรงนี้
อ๋อ
เก็บยังไง
ไปเร็วเก็บเร็วๆสิหันไม่ตรง
เก็บแล้ว
อีกแผ่นหนึ่งอยู่ตรงนู้น
เก็บอะไรอ่ะ
นั่นนั่นนั่น นั่น
You need something เอ้า
เก็บเร็วโดนกินไปเลย
กูเก็บช้าก็ผิดใช่ไหม คือแบบงุนงิดแล้วนะ
ใจเย็นครับเกม <coughs> เกม horror นะครับต้องกลัวสิครับ
ก็ไม่กลัวแล้ว
เออ หงุดหงิดถึง
คือแบบ เฮ้ย เฮ้ย มันก็แอบกลัวอยู่นะ แต่มันแบบคือถ้าเสียงเฮ้อดัง เริ่มดังก็คือ ต้องอันนั้นแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่คุณต้องรีบแล้วอ่ะ
โอ้ยคือแบบไม่ถนัดเกมแบบ stream ด้วยนะ โอ้ยอย่าเฮ้อดังได้ไหม กูรีบอยู่
นิว
อ้าว เฮ้ยอ้าว
อันนั้นไงโดนกินแล้วค่ะ
เอ้า
เฮ้ยอ๋อมีแถบบอกอยู่เห็นปะมีตั้งห้าแผ่นเนี่ยเราเก็บได้สามเอง เฮ้ยเปิดไปต่อแล้ว
ไอ้ยะ
หันดูข้างหลังสิ มีใครตามมาไหม
ไม่ดูเว้ย
เร็ว โอ้ยขนลุกเลยครับ
เปิดไม่ได้
เราต้องเก็บห้าแผ่น วิ่งเร็ว อย่าอยู่เฉยๆ วิ่งสิลูกครับ
อืม
อย่าหันหลังเชียวนะ นี่ขนลุกเลย
ไม่หันหรอกหนูไม่ใช่คนอย่างนั้น
อืม
ไม่ชอบหันหลังให้ใคร <laughs> เราต้องเดินถอยหลังปะ
<clears throat>
แล้วห้องนี้
อุ้ย เปิดได้
อ้าว พี่เดี๋ยวเรา
มันแข็งมาก ต้องไปหาของมาเปิดมั้ง
อะไรอะต้นไม้
อะไรอ่ะ
ขวาน
ขวานเนี่ย ขวานนะเฉาะเร็ว
X
X ไม่มี E ด้วยนะ <laughs> เอ เอ็กซ์
อะไรใช้ไม่ได้เหรอ
เฉาะมัน อ้าว แล้วใช้ กด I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 
ใช่เหรอ
กด I หยิบของ
แล้วก็กด
กดหนึ่งกดหนึ่ง กดหนึ่ง
กดเจ็ด
อ้าวเหรอครับ ไม่เห็นนะ เห็นแต่หนึ่งกับสอง เฉาะมัน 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 จุ่ม จุ่ม
อุ้ย เราโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> แค่จิ้มเบาๆเท่านั้นเองไง
แล้วไอ้นี่คืออะไร
แล้วขวานก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ วิทยุ
โอ้โหแล้วกูไม่น่าเปิดเลย
เฮ้ยที่พื้นมี
คืออะไร อุ้ย
อุ้ย
อี <laughs> สะดุ้ง คือแบบทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ
ไม่รู้ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
A Musical สักพักตันนี่ร้องไห้เลยนะครับ
<sighs> อย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ยตัน
ไม่ตัน
อิชิตัน
ไม่ตัน
ตัน
เสียงเหี้ยอะไร
เอ๊ะ เมื่อกี้เราพลาดห้องอะไรวะเป็นเขาวงกตปะเนี่ย
มันวนกลับมาห้องเดิมหรือเปล่า
มันเดินวนๆปะ
อุ๊ย
อุ้ย น้ำมะเขือเทศ ไม่ต้องกลัวครับ ดอยคำ
ดอยครับ
แล้วเนี่ยซ้ายมือมันเข้าไปได้ด้วย
มันเข้าได้หมดแหละแต่หนูไม่เลี้ยวเข้าไปเฉยๆ
อ๋อ เดินเล่นข้างนอกก่อนก็ได้
เสียง
แล้ว ครับ จะดับ จะดับ จึ๊บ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 
ห้องน้ำหรือเปล่า ต้องเปิดไหม
อย่าเข้าห้องน้ำนะครับ กี้มันเปิดอะไรได้ปะ
เปิดได้
อุ้ย เคยดูจูออนปะ ในห้องน้ำนี่ตัวดีเลย
ไอ้จ้า คือแบบมีผมออกมาใช่ปะ
วิ่งกลับเลยนะครับ
น้องแจนเป็นคนจริงจังเกมมิ่งค่ะ
ทางเกมมิ่งนะครับ ปล่อยให้มีพูดคนเดียวนะครับ
คือแบบต้องค้นหมดเลยเหรอ ถ้าเจอผีอีกรอบนี้เลิกเล่นแล้วนะฮะ
เออ นะฮะ โอ้ยเตียง เตียงทำไม เขานอนยังไงอ่ะ เตียงทำไมมันตั้งอย่างนั้น
เขานอนแบบตะแคงนอนอะ
จะนอนดิ้น
เขาชอบอะไรที่ท้าทาย
อืม โอ้
แล้วทำไมมันห้องนี้เปิดไฟเดี๋ยวมันไฟต้องดับแน่เลย
น่ากลัวจรุม อุ้ย
ไม่มีอะ
ไม่มีอะไรตามเรามานะ
เขาอาจจะตามเรามาอยู่ข้างหลังแล้วแบบเล่นซ่อนหากับเราอะไรเงี้ย
ลืมเนื้อเรากลัว เล่นซ่อนแอบกันนะครับ
อืม
โป้งแปะ โป้งแปะ
นั่น
นั่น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 
โอ้
อีกใบเดียว
อีกใบเดียว
เดียวเท่านั้น
เต็ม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  ร้องเพื่อความมั่นใจ
<chuckles> เพลงเพลงประกอบนี่หายกลัวเลยครับอุ้ย
นี่ไง อ้าว
เอาแล้ว เราไปไหนต่อนี่
อ้าว แล้วทำไม
จบแล้วนี่ กด J สิกด J สิ
เจี๋ย
อืม
I'm lying awake in bed, my neck sore from sleeping on one pillow.
อุ้ยมีอะไรเพียบ เลยเนี่ย Person next phone กด กดกดกด
I asked for another, but I need a doctor's order to have more than one.
ขวาหน่อยครับลูกศร ขวา
กดลูกศร
อ๋อ somebody cry today
Community group is over. I'm not sure who thought having insane people entertain each other was a good idea.
send them have funny ไม่รู้แล้วอ่ะ ไปเหอะ ไม่ได้ช่วยอะไรเรา
Surprisingly, everybody was there today.
เอาอ่านหน่อย
เลยครับ
ดิ
Nobody killed.
อ่านแล้ว นะ
I remember something else
ไม่เอาเนื้อเรื่อง
I remember something
about my dream.
เหรอ
The man in the hat was wearing all black.
else about my dream
Even his hat was black, and his skin was black.
where he might take me นี่ฉันกลัวว่าเขาจะพาฉันไปที่ไหน
His eyes. I can't describe his eyes. It was like he had no eyes.
อืม
Just empty sockets that seemed to be pulling on my soul.
เขาบอกว่าเขาจะพาฉันออกไปจากที่นี่
I remember being so happy when he said he would take me away from here.
อืม
But now I'm afraid of where he might take me.
ไปเถอะ มีหน้าต่อไปอีกไหม
Pro-
โอ้ยเยอะจุง
รู้สึกจะมี
Process group with the social workers seemed like a huge waste of time. Everything we talked about after they said we were having sloppy joes for lunch seemed to have nothing to do with me.
คุณจะหา คำตอบ ได้ที่นั่นเหรอ The Hat Man
I tried bringing up my dream, but that just led to a discussion of more
ไปไป ไปไปไปหน้าต่อไป
ตั้งใจ <sighs> มันต้องโหดกว่าเดิม
อือฮึ
ทางตรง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 
ไอ้ข้างๆมีของอะไรบ้างแบบ
ทางตรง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 
ทางตรงอย่างนี้เลย
ทางตรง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 
ไม่เผื่อเราทางออกทางซ้ายมืออะไรอย่างเงี้ย
ทางตรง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 
ซ้ายมือมีอะไรอ่ะ
ตรง
ข้างหลังมีอะไรอ่ะอุ้ย
ตรง
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ทางตรง
ซ้ายมือเมื่อกี้มีอะไรด้วยอ่ะ
ตรง
ขวามือก็มี
ไม่ตรง
<laughs>
น้องแจมเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากค่ะ
อุ้ยด้านหน้ามีอะไรรออยู่อ่ะ
ตรง
อุ้ยอุ้ยอ้าว
เหี้ยดักทางกู
ตรงไม่ได้แล้วอ่ะ
ขวา
ขวาร้ายนะ
ไม่เขาว่ากดทางขวา
ขวาร้ายซ้ายดีนะโอ้ยใครหล่น ใจเย็นๆนะ จะน้ำมะเขือเทศไงเราผ่านออกมาแล้ว พี่ว่าเรากลับไปที่เดิมแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ไหวไหมไหวไหม สู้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 ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไปกลับปกติแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว อืม
ขวากับตรง
อืม พี่รู้สึกว่าเริ่มเดินในวงกลมแล้ว
ขวากับตรง
มันเป็นเขาวงกตหรือเปล่าอ่ะพี่รู้สึกเหมือนเราเดินที่เดิมซ้ำ
ไม่หรอก
ๆอืมโอเคไหวแล้วนะ
ไม่ไหวอะ
จะได้ไม่แกล้งแล้ว
พี่หมีอยู่กับเพื่อนๆหนูก่อน
ยูยูยูโอ้โห
โอ้ ย อย่ามาชนเรา
มันเป็นระบบอัตโนมัติไงแบบว่าเขาตั้งทิ้งไว้อะไรเงี้ย เออ
นั่นๆเดี๋ยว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 
แล้วแบตยังเหลืออยู่อะไรอย่างนี้นะครับ
ถ้าเจอนะถ้าฉันเจอนะฉันจะหยุดเล่นเลย
ก็ <laughs>
จะกรี๊ดหนึ่งรอบแล้วก็หยุดเล่นเลย
ใจเย็นนะมันแค่ มันก็แค่โรงพยาบาลเท่านั้นแหละ
มันไม่
ตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลนะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะ
ซ้ายหรือขวาดี ทางนู้นมันกระพริบอะเอาทางนู้นแล้วกัน
โอ้โหกระพริบนี่รู้เรื่องเลยนะครับ
เราต้องกลับทางที่มันกระพริบว่ะ
ว้าว นั่นสิ รู้สึกแบบเหมือนเดินเข้าไปสักที่หนึ่งเนอะ แบบลึกลับลึกลับนะครับ อุ้ย เมื่อกี้ขวามือมีอะไรอ่ะ
ไม่ดู
ไม่ดูหรอ เผื่อเป็นแบบทางออก
โอ
เนี่ยเดินวนเป็น้วงโอ้โห
ย
นั่นแบบแค่หุ่นขี้ผึ้งนะครับผมอะไรอย่างนี้
ไม่เชื่อ
<laughs> มองในแง่ดีสิ เออจะเป็นแบบ
เราจะไม่มอง
ลมพัด
พี่หมี
ครับผม
เราหยุดเล่นกันเถอะ
<laughs> ไหวไหม
เสียงมันเล้าหรือมาก
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ทางนี้อะไรอ่ะ
อ่ะ ทำไมทีอย่างเงี้ยสนใจ
ก็จักสนใจไง
สักพักนะ
อะไรคือสักพักนะ
สักพักข้างหลังนะ
อย่าพูดสิ
ว่าหันนี่นะ
คือแบบเดินอีกสักพักแล้วไม่เจอทางออกเราจะหยุดเล่น กูจะงอนมึง
เราก็เดินไปเลยก่อนอะไรก็เพลินๆดีนะเนี่ย
ไม่เพลิน
<laughs> พี่ว่าต้องสำรวจทุกที่ให้ละเอียดอ่ะ ถึงจะหาทางไปต่อได้ แกก็ยังทักเลยนะครับ
กูไปทางที่มึงหล่นเนี่ยแหละ
โอ้ยเมื่อกี้มีอะไรบนโต๊ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ โอเค ไม่มีก็ไม่มีนะครับ
คือแบบความยากมันไม่ได้อยู่ที่การหากระดาษแล้ว
มันอยู่ที่เอาตัวรอดตรงนี้ยังไง
มันหาทางออกยังไงไอ้นี่ต้องหล่นเดาไม่หล่นว่ะ
ตูม อุ้ยขอโทษขอโทษลืมครับลืม เผื่อแกล้ง เผื่อแกล้งเสริมลืมไปว่ากลัวอยู่นะฮะ
ทางไหนดี
เอาเริ่มหลงทิศแล้วสิ แล้วเมื่อกี้อะไรแวบ
เงาเงามันบัฟ
ๆเอาวันบักนะครับ
แต่ ขัดไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอเอาตันจัดและกู
ชอบเธอ ที่เดิมนี่นี่ที่เดิมจำได้
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ ไม่อาจจะคิดไปไกลแม้จะทนกลับมา
เลย แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเป็นตัวเลยซ้ายมือ
โอ้
โอ
โอ้ฟังข่าวจังเธอปาเลิกเล่น
้